สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่าน และก็ขอสวัสดี FC ที่น่ารักเช่นกันนะคะ เปิดภาพมาตะกี้นี้ก็เจอน้องแจงนะคะ ใส่ชุดสีแดงแรงฤทธิ์หรือว่าเป็นกาคาบพริกนะคะ ในวันคริสต์มาสนะคะ ค่ะ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่แจงอยากจะให้เพื่อนๆเห็นนะคะ เอาละค่ะ เรามาคุยเรื่องของเห็ดกันนะคะ ซึ่งที่เห็นนี้ก็คือเห็ดคุณชายนะคะ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษเขาก็คือ Prince Mushroom นะคะ Prince Mushroom นะคะ ก็เป็นเห็ดที่แจงชอบมากนะคะ คือเอามาทำอาหารอะไรก็อร่อยค่ะ เห็ดนี้นะคะเขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขานะคะ แล้วก็เขาจะเกิดในช่วงซัมเมอร์นะคะ ส่วนไอ้ดอกนี้นะคะ คิดว่าหลงฤดูนะคะ เพราะว่าเขาเกิดในช่วงที่ประมาณเดือนตุลานะคะ กลางเดือนตุลานะคะ คิดว่าเขาหลงฤดูนะคะ ทุกๆเห็ดที่น้องแจงกำลังจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็แจงจะแปะชื่อภาษาอังกฤษนะคะ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศ และเขากำลังเริ่มศึกษาเกี่ยวกับเห็ดเหมือนกับแจงที่เคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเห็ดสมัยที่แจงย้ายมาอยู่ป่าใหม่ๆเนาะค่ะ ซึ่งเห็ดคุณชายนี้นะคะ บอกเลยว่านะคะ เป็นเห็ดที่ทำให้แจงนะคะ มีคนรู้จักมากขึ้นนะคะ เพราะเห็ดคุณชายนี่แหละค่ะ ซึ่งคลิปนั้นนะคะ ที่แจงทำประมาณซัมเมอร์ปีนี้นะคะ ก็มียอดวิวถึงหมื่นกว่าวิวนะคะ แล้วก็อย่างที่ว่าเนาะเขาเป็นเห็ดที่เกิดในช่วงฤดูร้อนนะคะ เขาไม่ใช่เห็ดมิซึทาเกะหรือว่าเห็ดร่มหรือว่าเห็ดอะไรนะที่ทางยุโรปเขาเรียกนะคะ เห็ดหางนกยูงอะไรนั่นไม่ใช่นะคะ คนละอย่างกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆจ๋าเรื่องเห็ดเนี่ย คือแจงจะดูจากหลายๆที่นะคะ เป็นข้อมูลที่จากหนังสือที่แจงซื้อมาจากการที่ว่าเราไปหาใน Google ไปถามอากูหรือว่าจากฝรั่งหลายๆท่านนะคะ ทั้งใน Google บ้างใน YouTube บ้างแล้วก็ในหนังสือบ้างนะคะ คือถ้าไม่แน่ใจนี่จะไม่กินหรือว่าจะไม่พูดออกมานะคะค่ะ ซึ่งคลิปนี้แจงจะนำเห็ดต่างๆที่แจงเคยเก็บเนาะมา mix and match นะคะ มาทำให้เพื่อนๆดูเนาะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นเห็ด มะนาวนะคะ เห็ดมะนาวจะมี 3 แบบตามที่แจงเคยบอกเนาะ มีเป็นสีชมพูละเลื่อ เป็นสีแบบนี้แล้วก็สีเทาๆนะคะ เอกลักษณ์ของเห็ดมะนาวดูง่ายมากนะคะ ขาของเขาจะเหลืองเหมือนสีขมิ้นนะคะ เห็นไหมคะนะคะ เห็ดนี้แจงชอบนะคะ แจงชอบเอามาหมกนะคะ มาหมกใส่หม้อนี่แหละค่ะ เพราะเราไม่มีใบตองเนาะ นะคะ ก็ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษของเขานะคะ Blackening Slum Spike นะคะ Blackening Slum Spike นะคะ Blackening Slum Spike แจงแปะชื่อภาษาอังกฤษไว้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า นะคะ ส่วนเห็ดอันนี้นะคะ ก็เป็นเห็ดที่กินได้นะคะ ชื่อว่า Jim Puffballs นะคะ ก็ถ้าจะกินก็เนี่ยค่ะ ช่วงที่เขาอ่อนๆแบบนี้นะคะ คือกินได้แต่แจงยังไม่เคยกินนะคะ พี่ๆเพื่อนๆจ๋า ก็คือยังไม่เคยลองนะคะกะว่าปีหน้านะคะ จะเอามาลองกินดูนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นเห็ดผึ้งเนยนะคะ เห็ดผึ้งในป่าบ้านแจงจะมีหลายแบบนะ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่า Fat Jack นะคะ Fat Jack นะคะ ก็ คล้ายๆกับ Slippery Jack นะคะ คล้ายๆกันนะคะ ก็ แจงจะเป็นคนที่ชอบกินเห็ดที่ตูมๆนะคะ ชอบมากนะคะ แจงว่ามันอร่อยกว่าเห็ดที่บานแล้วนะคะ แล้วก็เราเก็บมาใหม่ๆเนี่ยเรามา ทำเป็นอาหารอย่างเงี้ย รสชาติมันก็จะอร่อยกว่าที่เราเอามาต้มแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนั้นก็สนุกสนานมากเลยนะคะ ในการเก็บเห็ดนะคะ วันละ2รอบนะคะ แล้วก็หัวเราะคิกคักคิกคักไปคนเดียวนะคะ ทำคลิปไปเก็บเห็ดไปด้วย แล้วก็มีความสุขไปด้วยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เห็ดผึ้งเนยหรือว่าแฟตแจ็คนะคะ แปะชื่อไว้แล้วนะคะ เผื่อเป็นประโยชน์เนาะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ เนี่ยนะคะ ส่วนอันนี้ดอกก็จะบานหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ บางคนก็ชอบบาน บางคนก็ชอบดอกตูมเนาะ ส่วนตัวของแจงชอบตูมๆนะคะ เนี่ยนะคะ เห็ดเยอะมากนะคะ ปีนี้นะคะ เห็ดเยอะมาก จำได้ว่าตรงนั้นมันมีหนามเนาะ เห็นไหมคะ แจงพยายามที่จะหยิบหนามออกนะคะ <laughs> นะคะ อยากให้มีเห็ดเกิดทั้งปีเลยนะคะ ตอนนี้เห็ดไม่มีนะคะ มันก็มีแหละค่ะ แต่เป็นเห็ดที่เราไม่รู้จัก แล้วก็ส่วนมากเป็นเห็ดพิษนะคะ ถ้าเป็นเห็ด อะไรนะ เห็ดม่วง เห็ดแคนดี้แคปอย่างนี้มันมีค่ะ ส่วนอันนี้ก็นะคะ เป็น เห็ดผึ้งเนยที่แก่แล้วนะคะ แก่แล้ว ส่วนอันนี้ก็เห็ดผึ้งเหมือนกันนะคะ แต่คนละสายพันธุ์ อันนี้ก็อร่อยนะคะ ต้องเก็บตอนที่เขาแบบตูมๆนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ แจงแปะชื่อภาษาอังกฤษไว้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เห็ดนี้เขาก็จะเรียกว่านะคะ Sweet Root Carurism Sweet Root Carurism นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ เห็ดอันนี้ ซุยรุดเลกินะคะ ขอโทษนะคะ แจงจำผิดเนาะ เดี๋ยวแจงขอนึกก่อนนะคะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่แจงจำผิดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นนะคะ honey mushroom นะคะ เห็ดขอนสนหรือว่าเห็ดปวกฝรั่งนะคะ เห็ดนี้คืออร่อยมากนะคะ แล้วก็รสชาติก็เหมือนเห็ดปวกบ้านเรานะคะ ก็เก็บง่ายมากนะคะ เขาจะมีความกรอบนะคะ คือเวลาเก็บไม่ต้องใช้มีดใช้อะไรนะคะ ใช้มือเด็ดเอานะคะ เนี่ยนะคะ วันนั้นจำได้ว่าไปเก็บนะคะ แล้วก็ไปเจอน้องทากเนาะ น้องทากก็มากินก่อนแจงเห็นไหมคะ อันนี้เป็นรอยตัวทากกินเนาะนะคะ ซึ่งแจงยอมรับว่าปีนี้นะคะ ครั้งแรกที่แจงเก็บเห็ด honey mushroom นะคะ หรือว่า Armillaria นะคะ Armillaria นะคะ ซึ่งตามที่เรารู้เนาะว่าเห็ด honey mushroom หรือว่าเห็ดขอนสนหรือว่าเห็ดปวกฝรั่งจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ อีกพันธุ์หนึ่งจะเป็นแบบเห็ดดอกอวบๆค่ะอวบๆนะคะ เนี่ยนะคะ วันนั้นเก็บสนุกมากนะคะ ปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วแจงก็เจอแต่ว่าแจงยังไม่กล้าเก็บนะคะ เพราะว่าแจงเป็นคนที่ว่าถ้าไม่แน่ใจจริงๆ แจงจะไม่เก็บนะคะ ก็ศึกษาตั้งแต่ปีที่แรกกระทั่งมั่นใจว่ากินได้นะคะ ถึงกล้าเก็บนะ เอาจริงๆนะคะ เป็นคนที่แบบว่าเราต้องระวังตัวเนาะ ระวังมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้เนาะว่าเห็ดบางชนิดเนี่ยกินแล้วกินนี่คือเสร็จมองกล้องนะคะ ก็คือเหมือนกับว่ากลับบ้านเก่านะคะ แต่ว่าเห็ดบางชนิดถึงแม้เป็นพิษแต่ก็ไม่ถึงกับว่าตายเนาะ มันก็แค่แบบว่าเป็นตะคริว แล้วก็มีอาการเวียนหัวอาเจียนอย่างเงี้ยค่ะ ปวดท้องนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อนะ ประมาณนั้นนะคะ เนี่ยนะคะ แจงเก็บวันนั้นสนุกมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่แจงเรียนรู้ว่านะคะ ถึงแม้ว่านะคะ เห็ดชนิดนี้นะคะ เห็ดขอนสนเนี่ย ถึงแม้ว่าดอกไหนที่เขาดอกมันบานแล้วนะคะ ไม่เป็นไร เราสามารถเก็บเอาขาเขามาประกอบอาหารได้นะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้เริ่มบานแล้วใช่ไหมคะ ดีนะที่แจงเก็บนะคะ คือปีหน้าถ้าเกิดอีกเนี่ย ถึงแม้บานมากๆเนี่ย แจงก็จะเก็บนะคะ เพราะว่าขาเขาก็กินได้แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ดูสิคะ เรื่องเห็ดนี่ต้องศึกษาดีๆ แล้วก็ให้มั่นใจจริงๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆจ๋าสำหรับมือใหม่เนาะ มือเก่าไม่ต้องห่วงเขาแล้วค่ะ เขาก็ระวังตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ศึกษาดีอยู่แล้วนะคะ แจงเชื่ออย่างนั้นนะ ตามที่แจงติดตามพี่ๆเพื่อนๆใน YouTube ช่องต่างๆเนาะ คนที่อยู่ต่างประเทศเนาะ คือพี่ๆเขาจะมีความรู้แน่นอยู่แล้วนะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ ขาเขาแบบใหญ่แล้วก็นะคะ กรอบนะคะ เก็บง่าย เอาแล้วล่ะค่ะ เอาแล้ว เอาแล้วกลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมาหาเห็ดมะนาวคือเนี่ยนะคะ ดอกใหญ่มากนะคะ นะคะ เนี่ยนะคะ ภาษาอังกฤษก็แปะไว้แล้วนะ Blackening Slime Spike นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเขาจะเหลืองนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย คือเห็ดมะนาวเนี่ย โอ้นะคะ ดอกเขาใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ ปลื้มปิ่มมากเลยนะคะ <laughs> คนอยู่บ้านป่าเราต้องศึกษาเรื่องเห็ดนะคะ อีกอย่างคือแจงไม่มีคนพาเก็บไงคะ แจงต้องหาข้อมูลเองนะคะ ถ้าไม่หาข้อมูลเองก็ ไม่ได้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเห็ด อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะน้องแจงขอนึกแป๊บหนึ่งนะคะอ๋อ Giant Look Pack นะคะแปะชื่อภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะคะ Giant Look Pack นะคะ รสชาติเขาก็ ไม่ประทับใจค่ะ ไม่อร่อยนะคะ ดูภายนอกเขาคล้ายๆกับเห็ดนางรมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ คือดูหน้าตาเขาเหมือนจะอร่อยแต่ไม่อร่อยนะคะ คือเขาจะจืดๆไม่มีรสชาตินะคะ ตามที่แจงดูในตำราฝรั่งเขาก็ว่ามันไม่ค่อยอร่อยนะคะ แต่ก็กินได้นะคะ บางคนเนี่ยกินแล้วจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ แจงก็เป็นนะคะ แจงกินแล้วก็มีแก๊สในท้องเยอะนะคะ ปีหน้าถ้าเจออีกก็คงไม่เก็บนะคะ ก็คงปล่อยเขาประดับป่าไปนะคะ เพราะเรารู้แล้วเนาะจ้านั่นแหละค่ะ มันก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่แจงเอามาบอกต่อนะคะพี่ๆเพื่อนจ๋า เพราะว่านะคะ แจงก็ศึกษาเรื่องเห็ดแต่แจงก็ไม่ใช่ว่าจะรู้ทุกเห็ดนะคะ เห็ดไหนไม่รู้เวลาที่แจงทำคลิปลงใน YouTube แจงก็ถามนะพี่ๆเพื่อนๆที่รู้นะคะ ถ้าจะให้เป๊ะๆเรื่องเห็ดก็ต้องไปที่ช่องนะคะ คนรักเห็ดนะคะ Love Mushroom ของช่องพิทยานะคะ คนนั้นนี่คือเขามีความรู้แน่นจริงๆนะคะ เพราะว่าพี่เขาไปเรียนโดยตรงเลยนะคะ เขาไปเข้าห้องเรียนเกี่ยวกับเห็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศป่าในที่ของแจงเองนะคะ เรากลับมาหาเห็ดผึ้งเนยกันนะคะ หรือว่าแฟตแจ็คนะคะ ขอโทษนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อย นะคะ แจงก็เอาคลิป เก่าที่แจงเคยลงมาผสมผสานกันนะคะ เพราะว่า อยากให้พี่ๆได้เห็นค่ะ ดูสิคะขาเขาใหญ่ใหญ่นะคะ แล้วก็ดอกสวยๆนะคะ สดๆใหม่ๆอย่างนี้เนี่ยทำอาหารอร่อยนะคะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูต่อเนาะว่าจะมีเห็ดอะไรให้เราเก็บนะคะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้รู้สึกว่า เห็ดมะนาวจะมาบ่อยนะคะ แล้วก็ข้างๆก็เป็นเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดมะนาวกับเห็ดผึ้งนี่เขาเป็นเพื่อนเกลอกันนะคะ เขาชอบเกิดด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ แจงสังเกตมาเป็น2 ปีแล้วนะคะ ถ้าตรงนั้นมีเห็ดผึ้งก็จะมีเห็ดมะนาวนะคะ เราเก็บแล้วเราก็อุดรูนะคะ ปิดรูไว้เหมือนเดิมนะคะ ดูสิคะขาเขาอวบๆนะคะ แปะชื่อนะคะ แปะชื่อเผื่อเป็นประโยชน์สำหรับ มือใหม่ในการเก็บเห็ดเห็ดผึ้งนะคะ เนี่ยเห็ดผึ้งนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ น้องแจงก็เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปเรื่อยๆนะคะ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ อันนี้ก็มาเจอเห็ดนางรมนะคะ ก็คือ oyster mushroom เนาะ อันนี้เพื่อนๆรู้จักดีเนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ดนางรมนะคะ แต่น้องแจงไม่กล้าเก็บเพราะว่าเห็นไหมคะ น้องแจงเห็นเป็นน้ำแดงๆออกมาจางๆนะคะ ซึ่งน้องแจงก็ไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำที่ออกมาจากต้นไม้หรือว่ามาจากเห็ดก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้เขาเป็นต้นไม้ตายแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้น้องแจงก็กำลังตามหาหลักกิโลอยู่นะคะ ขาดอยู่ 700 นะคะ ดังนั้นน้องแจงขอกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ แจงก็อยากจะถึงเส้นชัย อยากจะถึงฝั่งฝันนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ ค่ะ น้องแจงก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ทุกการรับชมติดตามคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์ทุกการแชร์นะคะ แล้วก็ทุกช่องทางเลยค่ะ ขอบคุณมากๆ แจงซาบซึ้งน้ำใจนะคะ แจงทราบแล้วก็ตระหนักดีว่าตอนนี้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ พยายามช่วยแจงอย่างเต็มที่นะคะ เพื่ออยากให้แจงผ่านเนาะ แจงก็จะพยายามนะคะ ไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิปเนี่ยแหละค่ะ ตบท้ายด้วยภาพของน้องแจงนะคะ ชุดสีแดงเหมือนเดิมนะคะ แจงอยากจะอวดนะคะ อันนี้เป็นไวน์จากแบล็คเบอร์รี่ที่เราเก็บในป่านะคะ ขอบคุณที่